ซ้ำเย่ ยังมาอาลัยหาแม่ จะบอกหื้อใผกั๋นน้อ ญิงจายบ่จ้างจะบอกลูกเต้าคนใดว่าในอกในใจ๋ป้องมขนาด
ป้อแม่นี่เหมือนเฮือข้ามน้ำ ส่งเขาเถิงฝั่ง เฮาก็ปอใจ๋แล้ว อาลัยหาแม่ญิงแล้ว แต่ก่อนนี่เกยอยู่ตวยกั๋น เกยจิน้ำพริกดำแต่ครับ กิ๋นจอผักกาดตวยกั๋นตึงวันหนอ แม่นั้นนะบ่าเดี่ยวบ่หันเสียแล้วหนอแม่ เฮาสองคนนี่เหมือนเฮือฮับจ้าง บอกหื้อได้ผายแผ่ หัวอกคนเป๋นป้อเป๋นแม่ เฮาก็ตึงบ่หวังเปิ้ง คนใดส่งเถิงฝั่งก็แล้วอกแล้วใจ๋ กูไปมึงไป คนต่างคนตี้
เถิงว่าป้อแม่บ่ได้เป๋นเศรษฐี หื้อลูกเป๋นคนดี เต้านี้ก็ดีแล้ว
ปอใจ๋ตี้สุดละ ตึงบ่ได้หวังอะหยังสักอย่าง
ป้อแม่จิตใจ๋ผ่องแผ้ว ลูกเต้าตึงดีนักแน่ มีตึงแม่ญิงป้อจาย บ่ได้สร้างความเสียใจ๋ผ่านมาเฮย ท่านนาบิดามารดาเปิ้นได้เฝ้าผ่อ ลูกเต้าป้อแม่เปิ้นเป๋นคนดี เต้าอี้ก็ดีใจ๋แล้วเนาะ เถิงแม่บ่ได้อยู่ผ่อ แต่ป้อยังเอาใจ๋ใส่ จริงจัง มีตึงลูกตึงหลาน ขอหื้อเขานั้นก็เถิงฝั่ง
เปรียบอย่างลูกนกลูกกา ตี้กะเขาตกน้ำ มันบ่มีตี้จอด มันบ่มีตี้จ้ำ มันบ่มีตี้เกาะ มันบ่มีตี้กำมา ขาดแล้วเปิ้นว่าเสาหลัก ขาดตังแม่ป้อแหมกำหนอ แม่เนาบ่าเดี่ยวหมู่เฮาจะเหลือก้าอี่ป้อ ฮ่มโพธิ์ใบใหญ่ ฮ่มไทรใบหนา บัดนี้ขาดซึ่งแม่ป้อ บ่าเดี่ยวมาเหลือก้าป้อ หื้อสู่เจ้าจ๋ำกำสอนกำสั่ง ฮือนี่หักกันไว้ลูกกะตึงดี จำเอาคำสอนของอีแม
เพราะไว้สอนสั่งเมินมาบ่มีปัญหาดังพอ
่ นะสิ้นบุญอีแม่แล้วหักกันแปลงกันนะลูกเนอะ ช่วยกันพออีพ่อ
น้ำตาก็ห้องตึงย้อยเพราะว่าเมินแม่นักหนา บดเดียวเหลือกาป้อนนัก ที่แม่จากไปก่อนกา เฮยท่านนา บ่ฮือมีปัญหาได้แก้ว เหลือแค่ป้อนนักสืบมาบ่มีปัญหาตึงดีแต่เจ้า จะนับเป็นลูกเป็นเต้าบ่เดียวลูกเขาได้เฝ้าได้พอ แต่กา ขอฮือเลี้ยงดูบิดาสืบมาฮือดีกว่าเก่า
เอาอีทหยังก่อน
ยังอย่าหมอ
ซอดน้ำมือจะขวดเหรอ
นี่ยายเจ้า
คอแห้ง
โห ก็ซ้อบักกินน้ำก็แห้งไงทวัด
<laughs> นี่ขวด มันฮ้อนมันฮ้อน พักเครื่องเหมือนกำเหมือนกำเนาะแม่เนาะ
จะพักนี่ยัง
มันเอาเช่าเฮ็ดขึ้นดอยอีไหนยะฮันเนาะ
โห ไปอย่างอ่านก็เล่าประกาศเดี๋ยวนี้เล่าแม่ป้อกำลังตายเนี่ยป้อมได้เล่าประวัติป้อนับแต่ลูก
ใจเย็นๆวันค่ำ
อ๋อ ป้อถึงว่าเล่าแต่เก้าฟังโซนี่ฟังเก้าถึงปลาย
มาเดี๋ยวนี้ได้กึ่งกลางแล้วยัง
เกิงละกะ
<laughs> กึ่งแล้วนะ เดี๋ยวจะได้กิน
ว่าจะ 11 โมงปลายล่ะบะเกิงก็ไม่ได้กินข้าวอะกะ
เดี๋ยว จะได้กินข้าวแล้วเนาะ
ฟังกินเด้อ แม่ป้อกำลังตายเมื่อวันที่10
นะสู้
กุมภาพันธ์นี่อยู่
อ๋อสูเมาตักใครจะว่ากันลืมไปแล้วเนี่ย
เนี่ย เวลาป้อนซอบ่ฟังอะ มันเหลวหันเหลวนี่
อ๋อพ่อแม่สู่ตายหรือยัง
แม่ตายแล้วป้อมตายเถอะเอาเมียใหม่ละ
เออ
โอ้กำชุดเอกะ
อย่างอ่อน
โอ้เอกะคนเฮาเนาะแม่เนาะชีวิตเมียอย่างมากมายบ่กินไปอยู่ไป
ยัง มีแหงไปเอาเมียใหม่อยู่
โอ้เอาอะกะไอเหย
ไผ่เอาพ่อมึงเป็นผัวนี่ดีเนอะ
โหดีกะ
เป็นการลงทุนระยะสั้น เมินตายแล้วได้หมดกูอย่างที่ให้ที่บ้านที่จอง
มามีเป็นของเจ้าหมดอะ
<laughs>
มรดกนี่เป็นของเจ้าหมด
อ้าวมา
บ่ได้
โอ้เป็นห้าเบาลูก
โอ้
<laughs> ป่วยเท่าอยู่ขนาด
อู้อย่างอี
<laughs> อ๋อมาเดี๋ยวนี้คือเหลือกะ ป้อนักคนเดียว
ปนักกะ
แม่ป้อตายก่อน เราอยู่กับลูก
ปนักปอยู่กันลูกเนี่ยแม่ป้อตายเมื่อ10 กุมภาพันธ์ 63อ่ะ
ป้อของ
เปิ้นตอนนี้เปิ้นเล่าเรื่องแม่ป้ออยู่หรอแม่ป้อเปิ้นตายลูกหลานมาแอวพ่อหาไผก็บหันเหลือก้าป้อนักตั้งแต่นี้ไปป้อนักป้อจะอยู่อย่างไรอ่ะ
แม่นครับแล้วมันจะก้อยมาหาป้อนัก สูนี่มีปี้น้องกี่คนอะ
มีสองคนเจ้า
สองคนก็เหมือนอ้ายเหมือนกั๋นนะ
อ้ายกะ อ้ายมีกี่คน
มาเดี๋ยวนี้ก็เหลือตังป้อเนาะ มันอยู่เจียงใหม่คนนึ่ง
เจ้า
อยู่ระยองคนนึ่งนะครับ
เจ้า
ครับ โอ้ เรื่องป้อเรื่องแม่นี่บ่ต้องห่วงเลย
อะหยัง
โอ้ คนนึ่งจะเอาอยู่ระยอง
เจ้า
คนนึ่งจะเอาอยู่เจียงใหม่
อ๋อ จะจ้วยกั๋นเอาไปดูแลอีกอะ
ฮะ
แสดงว่าลูกหลานอ้ายนี่ฮักป้อฮักแม่กะ
บ่ใจ้นะ
โห ก็คนนั้นก็ใค่เอาไป คนนี้ก็ใค่เอาไปอะ
คือไอ้คนอยู่ระยองเนี่ย ก็ใค่หื้ออี่ป้ออี่แม่ไปอยู่เจียงใหม่ ไอ้คนตี้อยู่เจียงใหม่ก็ใค่หื้ออี่ป้ออี่แม่ไปอยู่ระยอง
ลูกเนรคุณนะกะ
ลูกเนรคุณ <laughs> เอาใหม่ อยู่ตวยกั๋นนี่ก็เมินมา ลูกสี่ลูกห้าได้เอาใจ๋ใส่ แล้วก็มีร่มโพธิ์เก๊าใหญ่แม่เจ้าจักได้ ต๋ายไปแล้วก็ผ่านมาแหม 4 ปี๋ ก๋ายมาเสียอกเสียใจ๋ แล้วบ่ว่าลูกญิง ลูกจายวันนี้ได้น้ำต๋าอา
เพราะว่าเมื่อปี๋ 63 แม่ป้อเปิ้นได้ต๋ายจาก มันตึงสร้างความลำบาก น้ำต๋าไหลอาบเมินมา เพราะเหลือแต่ป้อนัก ผู้เป๋นละก็ตั้งบิดา เลี้ยงดูดูแลผ่านมาบ่หื้อมีปัญหาบกพร่อง
เปิ้นว่าตังสังขารป้อนักแล้วก็แก่กะก่อนละบ่าเดี่ยวอายุสังขารเหี่ยวย่อน นอนในจวบจ๋นอายุตก 85 ลูกเหยหลานตังหลาย สังขารตังตั๋วป้อใจ๋ บ่าเดี่ยวจักได้ต๋ายจา
เพราะว่าในอกในใจ๋ป้อก็เฒ่าชะแลขนาด ยังมาลำบากน้ำต๋าอาบต้องใน ร่างก๋ายป้ออุ๊ยสำเภา ข้าวน้ำก็กิ๋นบ่ใค่หลาย ซ้ำว่ามันปวดตังใน ร่างก๋ายป้อเขาว่าซ้ำอ่อน
เกิดมาตั้งอยู่ ดับไป ถึงบ่ว่าคนใหญ่ละอ่อนไผไหนจะตายลุ้นไผไหนจะตายก่อน มันบอกบ่ได้ สักคนนะบ่เดียวอายุปอนักมีลูกหลานเต้าออกมาสนสนบัดนี้จะได้จากได้ลากู้คนถึงเวลาดับจาก
เศร้าโศกเสียใจสร้างความอาลัยขนาด ลูกหลานน้ำตาไหลอาบก็ต่างได้ห้องกันนำมา มีตี้ไหนมากันนั้นลุบลุบ บัดเดียวตุกใจนักแน่ วันที่สุกวันศุกร์ที่ 5 มีนานับเป็นน้ำตาไหล อาบ
ลูกเหยหลานเหยว่าจะเป็นเครือญาติไหลเข้าบ้านเงียบเงียบลมหายใจ ปอเฮาเหือกหายใจ สูดใต้มาตึงลูกบ่าว ลูกสาวมาเตอะมาเตอะปีกบ้านเก่าเฮาคือมาพอใจ ปอ
ลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกลขะใจขะใจปิ๊กมาเลยน้อห้องแม่ตึงแม่ตึงป้อบะเดียวบะไหวแล้วกาลูกหลานมีในมาหาป้ออุ้ยนัก ได้โทรไปตักไปแห่พ่องอยู่ที่ไกลขะใจฟังแม่ น้ำแต่บางคนปอหยวา
ลูกเต้าลูกไปบอกว่าหลานยิง หลานใจบางพ่องอยู่เหนืออยู่ใต้พ่องอยู่เจียงใหม่ ลำปุนโทละสมหาการวุ่นวายบ่มีแล้วกำพูอุดหนุน บ่เดียวละจะสิ้นตังบุญพ่อจะดา จะพรา
เพราะว่าร่างกายตั้งในบดเดียวมันแน่หอนขนาดป้อเขาก็ซ้ำมา จะบอกคือตัวป้อใจ นอนหลับเลยบ่ฮู้ขี้งันลูกใจลูกยิงก็โจดป้อสงสัย ป้อเขาหมดลมหายใจยังมาอะไร ขนา
เมสีจานเป็นละวุ่นละวายจะเงี้ยอย่างใดเสียใจขนาดบางพ่องเป็นฟ้า
ด
เป็นฟังตึงบ่ว่าตั้งเม สู่ทำตึงบ่ว่าตั้งเมสะสีทนจะเอิ้นตึงลูกจะบอกตึงหลาน ข้าใจสู่อยู่ในการข้าใจปีกมาใจ พออีปอ
มีเพียวป้อไพฑูรย์แม่เมื่อลูนเสียใจแต่นอบ่ได้หันใจ อีป้อบ่ว่าลูกลาแต่ตา บางพ้องอยู่ที่เจียงใหม่เปิ้นละก็ได้ขใจแม่แห่ขับรถแม่เป็นน้ำหูน้ำแต่บัดตันหันใจเจ้าโป้
ป้อน้อยโสมแม่หลวงเอ้ยแม่บัวไหลแม่เตรียมนั้นนอขจายขจายมาพอ ตั้งป่อหนักแหมกำมันก็อยู่ยังบ้านยังจองบ่เดียวมีไหนลูกหลานเป็นพี่เป็นน้องสู้อยู่ในการอีพ่อจะพัดนะจากลูก
บางพ้องปอเสียใจเกิดอันใดก็ปอบะถูกห้องแม่ตึงหลานตึงลูกไปอยู่ต่างบ้านต่างจองบะเดียวป้อเจ้าอุ้ยเขาบ่มีแล้วเสียงดังเจียวเจียวแน่ปอหมุนมองพ้องไปไก่บ้านไก่จองบะตันได้ปิกงะแม่เตื
บางพ่องลาการลางานเลยว่าได้ปิกก็มาเจือขอลางานเสียก่อนกำเดียวจะได้
อ
ปีกมาบางพ่องเมาลาเมารถละจะได้ปีกบ้าน มาหา ลูกจ๋าหลานจ๋าขใจปีกมา บ้านเก่า
ยังมาเศร้าโศกเสียใจสร้างความอาลัยหือลูกหือเต้าบ่ว่าคนแก่ คนเฒ่าต่ำตังบ้านไก่กินนาหิมพ้องก็ล้นนะพ้องก็ให้มันเป็นละจะได้ใครหูความจริง บางพ้องบ้านใกล้กินหิมเปิ้นโจรบ่เดือดขาแน่
ดีที่พ่อว่าบ่ได้เจ็บได้เป็นอะไรอย่างเนาะ ครับ พี่น้องศรัทธา ดอนแก้วก็ไหลเข้าบ้านมากันแยบแยบจะช่วยกันเพียวกันถากกลางโต๊ะกลางเต็นนะตั้งน้อยละบางพ่องก็ล่นไปบอกบางพ่องก็จะไปแจ้งตายเป็นละวุ่นลาไว้บอกตึงกำนันพ่อหลวงผู้ใหญ
มีในปันอ่อนกันมา
่
ศรัทธาถึงบ้านเหนือบ้านใต้แม่ถึงกับนอนป้อหลวงผู้ใหญ่ต้องได้เอาใจใส่ แต่กาจะต้องใบแจ้งตั้งที่อำเภอได้เสนอเอาใบหนักแน่ พี่น้องอมลรัศรัทธาบ้านไก่เปิ้นก็มาช่วย
ตึงบอกว่าพี่ป้องน้องไปแม่ขอกแม่ครัวเตรียมถัดเตรียมถ้วยคนเท่าคนเก่ มาจ้วยและจะเป๋งใบสี งามงามบางพ่องจะดังตังครัวขันตังบางพ่องจะเอาซอกะมาห้ำบนผาม บ่ว่าตึงลูกตึงหลาน จะหาอะหยังมาเล่นหื้อผ่อ
เปิ้นว่าจะได้กิ๋นตานส่งสังขารหื้อตังเจ้าป้อ ยังมีจ้างซอหื้อผ่อมาห้ำในก๋าน ในงานวันนี้วันดาละศรัทธาปี้น้องละกิ๋นหวานตานตอมมาเปิ้นมาจ้วยกั๋น วันพูกจะส่งสรีระสังขารและบุญกิ๋นบุญตานหื้อป้อ
ลูกป้อละก็มีหลายคนนะมาจ้วยกั๋นส่องมาเลผ่อ พ่องละจะเอาปราสาทแก้วหื้อป้อ พ่องก็เอาซอหื้อฟัง บางพ่องจะฮับมากับป๋ากับข้าว ลูกสี่ลูกห้า จ้วยแบกจ้วยหาม มาเต๊อะเฮามาจ้วยกั๋นในวาระสุดท้ายของป้อ
ปี้น้องบ้านใก้กิ๋นมาตึงจายตึงญิงมาจ้วยดูจ้วยผ่อ มาจ้วยกั๋นแป๋งแตนนอ มาจ้วยดาคอบดาครัว มีแผวละแผนกแม่บ้านนึ่งข้าวตักน้ำแก๋งอ่อมน้ำนัว มีแผวละแผนกแม่ครัวเปิ้นตึงได้เอาใจ๋ใส่
เพราะว่าก๋านต๋าย ก๋านเป๋น ถ้าฮู้ไปเถิงบ้านเหนือบ้านใต้ ใผตึงบ่เว้นน่ะ ว่างไว้เปิ้นมากู้หัว ตั๋วคนนะ เพราะว่ามันเป๋นงานต๋าย เปิ้นว่าเป๋นงานตังอกุศล ถ้าเกิดขึ้นในชุมชน จ๋ำเป๋นต้องจ้วยกั๋นตึงหมู่
เปิ้นตึงละก็ว่าก๋านต๋าย บ่ฮู้ว่าใผศรัทธาลุงปู่ อย่างข้าตี้ได้มาอู้ ข้ากับสูบ่ฮู้ต๋ายวันใด เปิ้นว่าก๋านต๋ายบ่ได้บอกล่วงหน้า แม่นก่อศรัทธาตังหลาย บ่ว่าก๋านเป๋นนะก๋านต๋าย เปิ้นก็ตั้งใจ๋มาฮ่วม
ดอนแก้วศรัทธาจ้วยกั๋นผ่อ เฮาผู้นำแบ่งไว้เป๋นส่วน แบ่งแยกไว้เป๋นขบวนหน้าตี้ของใผของมัน แล้วก็หมู่ป้อบ้านแล้วก็ไปเอาเต็นท์นะ หมู่แม่บ้านมาเตรียมข้าวเตรียมขันนะ แม่ติ๊บมาแม่คำมาก็หื้อมาคนนะสวยดอก
มีก๋านมีงานวันดา ปี้น้องศรัทธาไปเอิ้นไปบอ พ่องก็เกียมดอกไม้ข้าวตอก วันนี้มาแต่งมาดา แม่จ้วยปากั๋นนึ่งข้าวเป๋นลูกเป๋นเต้ามากมายนักหนา ซ้ำว่าวันนี้วันดา ปี้น้องศรัทธาจ้วยกั๋นหลายกลุ่ม
เจ้าภาพเสียอกเสียใจ๋ บ่ว่าตังหลานตังลูก บ่าเดี่ยวป้อจะเหลือดูก จะเหลือก้าเต้า บ่ได้ ตึงบ่ว่าญาติมิตรปี้น้องเปื้อนเตียวเสี่ยวป้องบ้านใก้บ้านไก๋ ไหลเข้ามา ตึงญิงตึงจาย พ่องก็ยกโต๊ะ พ่องก็ยกถาด
บางพ่องแผนกแม่ครัวน้ำออกมาแก๋งนัวเกียมนักละขนาด พ่องละก็มาล้างถ้วยล้างถาด บ่าเดี่ยวเปิ้นได้เกียมดา บางพ่องละมาจ้วยยกเต็นท์นะ บ่ใจ้งานเล่นละเป๋นนักเป๋นนา บ่าเดี่ยวมันเถิงมันเติงเวลาแม่ครัวเปิ้นดาขันโต
งานละก็ศพบ้านเฮา ไอ้เขานี่ก็ตึงบ่ขูด ถ้าว่ายังตั๋งยังโต๊ะ บ่มีน้ำเหล้าสุรา เพราะบ้านดอนแก้วนี่เป๋นบ้านศีลห้า บ่มีเหล้าตึงบ่มีปัญหา ยามวันตี้เปิ้นตกแต่งดา ใผตึงบ่หาเอามาสู่
เปิ้นละก็มาร่วมงานละปี้น้องวงศ์วานนะ คุณลุงคุณปู่ น้ำเหล้าสุราเปิ้นตึงบ่มาสู่ เพราะเป๋นงานศพมาแต่กา บ้านเฮารักษาศีลห้า เอาแอว่าตึงดีนักแน่ อันนั้นเรื่องเหล้าสุรา วันนี้แอวแอเปิ้นนะก็ได้บอก
แล้วบ่ใจ้ POYLUANGCOMEDY มันจะได้ม่วนงันเหมือนตังในตังนอก งานศพใผบ่เอิ้นบอก เฮาจอกจ้วยกู้คน ผ่อเอาเต๊อะ วันนี้จะไปเยียะหื้อตุ๊กข์หื้อจ๋น มันเป๋นอวมงคลหื้อมาจ้วยกั๋นตึงหมู่
เปิ้นตึงละบ่มีบัตรเจิญ ฮู้กั๋นนะมาเมินนะคุณลุงคุณปู่ มาแผวละก็ท่านผู้รู้อยู่เป๋นกิมเป๋นกู้ในงาน เพราะงานอย่างอี้ใผบ่กะเกียมไว้ ปี้น้องเหนือใต้ละเปิ้นก็ตึงฮู้กั๋น เปิ้นว่าบ่ตกต๋าใผมัน อันนั้นมันอุบาอ
นั่นละบ่ตกต๋าตั๋วนี่ลืมตี้มีใผฮู้เนาะ ในเจ้าภาพจะขอขอบคุณ ตึงบ่ว่าบ้านไหนบ้านนอก ตึงบ่ว่าบ้านฮิม บ้านรอบตี้มาจ้วยก๋าน จ้วยงานนะก็ตึงกับป๋า กับข้าวมายกเอาถ้วยเอาขันนะ เลี้ยงดูหมู่มิตรวงศ์วาน มีตึงแก๋งหน่อ จอผักกาด
จะขอขอบคุณนะแม่ครัวแก๋งเอามาน้ำนัวยกเอาใส่ถาด วันนี้มาจ้วยงานเจ้าภาพเปิ้นตึงบ่ขาด เกียมดา เจิญแผวศรัทธาปี้น้อง ตี้ใดก็มาหา บ่าเดี่ยวมันเถิงมันเติงเวลา เจิญปี้น้องแอ่วอากิ๋นข้าวตอนก่อน
ขอบคุณละแม่ครอบแม่ครัวตี้ยกเอาขันละมาตำแม่หม่อน ขอเลี้ยงปี้เลี้ยงน้องตี้มาจ้วยก๋าน จ้วยงาน ขออภัยงานนี้เฮาบ่มีตึงเหล้าตังขัน จะหามาตั้งมาตำ จะขออภัยแตนตังเจ้าภาพ
ตึงละบ่มีปัญหา ขอบคุณไปตังเจ้าภาพ เปิ้นตึงเลี้ยงดีขนาด วันนี้ร่วมกิ๋นนะข้าวตอน บ่ว่าปี้หลายน้องฮัก เปิ้นตึงละบ่แป๋งหน้าหมอง มาแอ่วยังบ้านยังจอน ยังยกข้าวตอนมาเสิร์ฟ
กิ๋นโต๊ะละเอาต๋ามเต็มใจ๋ บ่ว่าอี่ลุงอี่ปูนั่งกั๋นเป๋นจุม เป๋นหมู่กิ๋นก็เอาใจ๋ แม่ครัวเปิ้นจ้วยกั๋นนะโท ทำละบ่ว่าแก๋งอ่อม น้ำนัวกิ๋นเอาใจ๋ แม่ครอบแม่ครัวตี้เปิ้นยกเอามาสู่
กิ๋นกั๋นนะต๋ามสบาย ศรัทธายิ่งใจ๋